เหตุที่เราต้องทำจุลินทรีย์สำหรับกล้าไม้เราพยายามที่จะหาจุดเด่นของจุลินทรีย์แต่ละตัวเพื่อที่จะมาใช้สำหรับการเพาะกล้าไม้ก็จะทำให้กล้าไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วสิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือจุลินทรีย์เจ้าปลวกแบบแห้งแล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวแล้วก็เอาจุลินทรีย์เจ้าปลวกมาละลายในน้ำซาวข้าวเราจะหมักไว้1สัปดาห์น้ำ15 ลิตรเราจะใช้ไม่เกิน50 ซีซีสูตรนี้จะไม่มีโทษต่อต้นไม้ลองเอาไปทำดูได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำจุลินทรีย์สำหรับกล้าไม้ครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองรายละเอียดและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำจุลินทรีย์สำหรับกล้าไม้นะครับ
อาจารย์ครับทำไมต้องทำจุลินทรีย์สำหรับกล้าไม้ครับ
เหตุที่เราต้องทำจุลินทรีย์สำหรับกล้าไม้เพราะว่าในสวนของเราเนี่ยเราทำจุลินทรีย์หลายตัวมากทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะหาจุดเด่นของจุลินทรีย์แต่ละตัวเพื่อที่จะมาใช้สำหรับการเพาะกล้าไม้การเพาะเมล็ดพันธุ์ผักอะไรพวกนี้เราก็เลยสรุปได้สูตรนี้นะครับเพราะว่าเราทดลองแล้วก็ได้ผลนะครับ
อาจารย์ครับสูตรนี้มีประโยชน์ต่อกล้าไม้ยังไงครับ
ประโยชน์ของจุลินทรีย์สูตรนี้เนี่ยเขาจะทำให้กล้าไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วถ้าเป็นพืชแตกกอเนี่ยเขาจะแตกกอได้ดีให้หน่อเยอะตัวนี้ถ้าเป็นไม้ที่อย่างพวกพริกพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะให้กิ่งเยอะอย่างเป็นกล้าไม้เนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ
อาจารย์ครับสูตรนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
สิ่งที่เราต้องเตรียมมาคือมีจุลินทรีย์เจ้าปลวกแบบแห้งที่เราทำไว้เราเรียกว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์เจ้าปลวกแล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวแล้วก็มีขวดหลังจากที่เราผสมเสร็จเนี่ยเราจะบรรจุขวดไว้เลยแล้วก็จะมีแก้วนะครับ
อาจารย์ครับจุลินทรีย์เจ้าปวกมีประโยชน์อย่างไรครับ
คุณสมบัติเด่นของจุลินทรีย์เจ้าปลวกก็คือช่วยในการย่อยสลายแล้วก็มีไตรโคเดอร์มามีโปรโตซัวซึ่งเป็นประโยชน์ในการย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุต่างๆเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับน้ำซาวข้าวมีประโยชน์อย่างไรครับ
น้ำซาวข้าวนี่นะครับก็คือเป็นน้ำที่เราแช่ข้าวจะมีสารอาหารสำหรับต้นข้าวที่เมล็ดข้าวเนี่ยเก็บสะสมไว้เพื่อเลี้ยงต้นอ่อนต่อไปในฤดูกาลหน้าทีนี้มันก็จะละลายอยู่ในน้ำซาวข้าวเราเนี่ยเราก็จะเอาสารอาหารเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการเพาะต้นกล้าทั้งผักทั้งไม้ยืนต้นนะครับ ครับเมื่อนำสองอย่างนี้มารวมกันนะครับเราก็จะได้จุลินทรีย์ที่เหมาะสำหรับการเพาะต้นกล้าแล้วก็ระยะที่เป็นต้นกล้าก็คือจะเหมาะมากนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการทำเราทำยังไงครับ
วิธีการทำเราก็คือเราจะเอาจุลินทรีย์เจ้าปลวกแบบแห้งเนี่ยมาละลายในน้ำซาวข้าวนะครับ
ใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์
น้ำซาวข้าวเราประมาณ2ลิตรเราก็จะใช้จุลินทรีย์เจ้าปลวกเราใช้มือหยิบมาเลยนะครับคือเราทำเป็นก้อนไว้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตอนไหนเราก็ใช้ได้เลยเราก็จะใช้อยู่ประมาณ1กำมือจะบี้ให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วก็โปรยลงไปเลยเติมอีกหน่อยก็ได้ครับ1กำมือต่อน้ำ2ลิตรในเรื่องอัตราส่วนเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ใส่จุลินทรีย์เจ้าปลวกลงไปเยอะเนี่ยระยะเวลาในการหมักก็จะน้อยลงนะครับ หลังจากนี้เราก็คนให้เข้ากันนะครับเราก็ใช้แก้วเรานี่แหละครับหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกรอกใส่ขวดเก็บไว้เลยนะครับ ครับ2 ลิตรแล้วก็จะได้ประมาณ4 ขวดต่อไปเราก็จะเป็นการนำไปเก็บรักษาก็คือเป็นขั้นตอนในกระบวนการหมัก
อาจารย์ครับการหมักเราหมักไว้กี่วันครับ
ในการหมักเราจะหมักไว้1 สัปดาห์หรือว่า7 วันแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ
ดูแลรักษายังไงครับอาจารย์
เราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ที่ไม่โดนแสงแดดอากาศถ่ายเทได้ดี
อาจารย์ครับสำหรับจุลินทรีย์สูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานไหมครับ
จุลินทรีย์สูตรนี้หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยคือจุลินทรีย์เริ่มใช้งานได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ประมาณ6 เดือนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวผสมกับจุลินทรีย์เจ้าปลวกตัวนี้นะครับ
อาจารย์มีตัวอย่างที่เป็นแล้วไหมครับ
ตัวอย่างที่เราใช้งานอยู่ก็คือเป็นแล้วเนี่ยมีนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ
จะมีความแตกต่างยังไงครับอาจารย์
ตัวที่สามารถใช้งานได้แล้วจะมีสีขุ่นขึ้นแล้วก็ตะกอนเนี่ยเราจะกรองออกก็คือเหลือก็เป็นส่วนน้อยเพื่อที่จะเวลาเราไปผสมน้ำรดเนี่ยเขาจะไม่ได้ตันกับตรงที่เป็นหัวบัวลักษณะของจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วก็คือกินเนี่ยกินจะไม่เหม็นนะครับตัวนี้กินจะคล้ายๆกับตัวข้าวหมากนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งาน เรานำไปใช้งานยังไงครับ
วิธีการนำไปใช้งานจุลินทรีย์สูตรนี้เนี่ยแนะนำให้เป็นการลดเพราะว่าน้ำซาข้าวเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ทุกวันแล้วก็เราทำได้ในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเราจะเอาไปผสมน้ำลดเลยจะเห็นผลเร็วกว่าการฉีดพ่น
เราใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์
อัตราส่วนก็คือน้ำ15 ลิตรเราจะใช้อยู่ไม่เกิน50 ซีซีเดี๋ยวเราไปสาธิตให้ดูครับ ในส่วนของเราเราก็จะทำใช้ประจำเพราะว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างจะทำง่ายอัตราส่วนอย่าลืมนะครับ50 ซีซีต่อน้ำ1บัวหรือว่าประมาณ15 ลิตรไม่เกินนี้นะครับครับหลังจากผสมเสร็จแล้วก็ใช้มือคนแล้วก็ลดได้เลยนะครับตัวนี้
อาจารย์ครับสูตรนี้ควรใช้บ่อยไหมครับ
สูตรนี้นะครับเราทำเนี่ยเราก็อาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งหรือ3 ครั้งถ้ามีเวลาก็คือสูตรนี้จะไม่มีโทษต่อต้นไม้แล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่การทำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวและจาวปลวกเนี่ยเป็นสูตรที่ทำให้ต้นกล้าเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์สามารถนำไปเพาะปลูกได้เร็วลองเอาไปทำดูตัวนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ